ล่ะ เออนั่นแสดงว่าเรามีหน้าที่สอนอย่างเดียว แต่ว่าเขาจะละหมาดหรือไม่ละหมาดนั้นมันขึ้นอยู่กับเตาฟีกของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เอาอย่างนี้ เออเรา เคยมีเพื่อนไหมที่ไม่ละหมาดนะ เรียนฟัรดูอีนมาด้วยกัน เรียนกุรอานมาด้วยกัน แล้วก็เรียนละหมาดมาด้วยกัน แล้วก็ละหมาดได้ทั้งคู่นะไปถามเถอะเวลาสุญูดกล่าวอย่างไรเวลาตักเบรยกมืออย่างไรรู้หมด แต่ว่าเราได้ละหมาดหลังจากละหมาดได้แต่เพื่อนเรา ละหมาดได้แต่กลับไม่ได้ละหมาด ไอ้คนเนี่ยสำคัญที่สุดคือเมื่อละหมาดได้แล้วต้องได้ละหมาดด้วย เพราะฉะนั้น เราจึงเข้าใจความหมายภาษาไทยว่าถ้าเราเรียนแล้วรู้อย่างเดียวไม่ได้ ต้องเข้าใจด้วย คนจะรู้อย่างเดียวคือถามว่าละหมาดได้ไหม รู้รู้กฎละหมาดรู้อับอานรู้ไฮอะ แต่ว่าไม่ได้ละหมาดนั่นก็เรียกว่าไม่เข้าใจ เหตุนี้เองผมจะบอกว่า คนเนี่ย มนุษย์ที่เป็นมุมินในในยามที่สุขภาพดีและขณะใกล้ตาย เอ่อ คน เวลาสุขภาพดีนะ อย่างพวกเราปัจจุบันเนี่ย เวลาที่ยังไม่เจ็บไม่ป่วย คราวนี้ เวลายังไม่เจ็บไม่ป่วยขอเสริมนิดนึง ว่า อันนี้ไม่ต้องเสียใจนะนบีบอกอย่างนี้ คนที่มุมานะในการทำอิบาดะห์ต่ออัลลอฮฺตะอาลาขณะยังมีความแข็งแรงสุขภาพดีเนี่ย เวลาป่วยเวลาเดินทาง อัลลอฮฺตะอาลาบันทึกให้เหมือนกับที่ได้กระทำ ขณะที่ยังสุขภาพดีและไม่ได้เดินทาง เช่นเรายังหนุ่มยังสาวอยู่ เราละหมาดฟัรดูแล้วละหมาดตะฮัจญุดละหมาดสุนัตต่างๆแล้วเพื่อไปเสริมฟัรดูเราให้เต็ม ทำไมเราต้องเสริมฟัรดูให้เต็มนะเพราะละหมาดฟัรดูเนี่ยผมยอมรับเลยผม จะให้เต็มร้อยเป็นไปไม่ได้ ก็เวลาแก่ทำไม่ไหวแล้ว อัลลอฮฺตะอาลาบันทึกผลบุญเหมือนกับที่ขณะยังหนุ่มสาว แต่ถ้าคนไม่ได้ทำล่ะ มาทำยามแก่เนี่ยผลบุญสู้คนหนุ่มสาวไม่ได้ เพราะคนหนุ่มสาวเนี่ย มันต้องสู้กับอารมณ์ตัวเอง กว่าจะละหมาดได้เนี่ยมันต้อง ต้องสู้กับอะไรล่ะ เอ่อ ละคร ทีวี มอเตอร์ไซค์ โทรศัพท์มือถือ พอได้ละหมาดอัลลอฮฺตอลาตอบแทนผลบุญมันมากเพราะมันต้องสู้ ไปทำความดีได้นะมันผ่านนับสูตัวเองด้วยแล้วก็ผ่านการชักจูงของชัยฏอนด้วยแต่คนแก่ล่ะ ที่ทำเพราะ จะไปตีไก่ก็ไม่ไหวแล้วเอาเข้ามัสยิดดีกว่า นะ จะดูหนังก็เวียนหัวฟังกุรอานดีกว่า มันจำใจทำแต่ถึงอย่างไรก็ตามเนี่ย เราต้องเข้าใจว่าขณะที่เรามีสุขภาพดีในโลกดุนยานี้ต้องอยู่ในระหว่างสองคำด้วยกันหนึ่ง ในในในเอกสารมีคำว่าอัรรอญะ กับอัลคอฟ รอญะหมายความว่า มุ่งหวังในความเมตตาของอัลลอฮ์ อัลคอฟ กลัวอัลลอฮ์ เอา เราอยู่ในโลกดุนยานี้เราต้องทำให้ balance อัลลอฮ์ตะอาลาบอกอย่างนี้นะอิซากุฎิยะติศศอละฮ์ ฟันตะชิรูฟิลอัรฎ์วะบะตะกูมินฟัฎลิลลาห์ เมื่อละหมาดเสร็จแล้ว ก็แยกย้ายไปในพื้นแผ่นดินของอัลลอฮ์ไปแสวงหาริสกีที่อัลลอฮ์ตะอาลาได้ทรงโปรยปรายมาให้ เมื่อเสร็จละหมาดแล้วเพราะงั้น บางคนไม่เข้าใจว่าการอิบาดะห์เนี่ยก็คือละหมาดอย่างเดียวไม่ใช่ การที่สามีคนหนึ่งออกไปทำมาหากินแล้วก็ได้ริสกีมาเอามาให้ภรรยาเพียงคำเดียวเนี่ยเรียกว่าอิบาดะห์และเป็นการซอดาเกาะห์ที่อัฟฎอลที่สุด เพียงแต่อาหารคำเดียวนะมาให้ภรรยาเป็นนะฟะกอเนี่ยเป็นซอดาเกาะห์ที่อัฟฎอลที่สุด เพราะฉะนั้นเวลาขณะที่เราอยู่นี่เราก็หวังว่าอัลลอฮฺตะอาลาเมตตาด้วย กลัวอัลลอฮฺตะอาลาด้วย คืออย่างนี้คนเนี่ยถ้ากลัวอัลลอฮฺตะอาลาอย่างเดียวก็ไม่ทำมาหากินแหละคิดจะตายอย่างเดียว เหงาแย่เลย คนแต่คิดตายอย่างเดียวแล้วก็เครียดมาก แล้ว ถ้ากลัวอัลลอฮฺตะอาลาอย่างเดียวล่ะโลกดุนยานี้ ก็ไม่ต้องทำมาหากิน ถ้าคน เอ่อ หวังความเมตตาอัลลอฮฺตะอาลาอย่างเดียวล่ะ หวังลมแรง เดี๋ยวก็ ก่อนตายอัลลอฮฺตะอาลา ให้เข้าสวรรค์เองแหละ อย่างนี้ไม่ได้แต่ในขณะที่ใกล้จะตายเนี่ย มุสลิมทุกคนมุมินทุกคนต้องไว้ในว่าอัลลอฮฺตะอาลาเมตตาถึงแม้ว่ามันจะมีบาปขนาดไหนก็ตาม ความหมายสรุปก็คือว่า คนที่เขา อยู่ระหว่าง เข้าใจคำว่า หวังในความเมตตาของอัลลอฮ์ แล้วก็กลัวอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ย เวลาเขาทำความดี เขาจะไม่นับความดี เขาจะไม่นับความดี แต่เวลาคนที่ทำความชั่วเนี่ย ถ้าเขาไม่มีความหวังในเมตตาของอัลลอฮ์เขาก็จะทำความชั่วอะไรไปไหนๆทำมาแล้ว ก็จะทำให้มันสุดโต่งไปเลย เออท่านพี่น้องสมัยที่ผมได้ตอบปัญหารายการวิทยุทีวีเนี่ย คนเนี่ยไม่เข้าใจเรื่องการตะบัดตัวต่ออัลลอฮ์ เขาอยู่ในคุก แต่ผลสุดท้ายเนี่ยเขาตายในสภาพที่สุญูดทำการละหมาด เพราะเขาเข้าใจว่าอัลลอฮ์ตะอาลาทรงเมตตา เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็อยากจะบอกท่านพี่น้องว่า ในความมุ่งหวังในความเมตตาของอัลลอฮ์ตะอาลาชี้ถึงว่าคนที่ทำบาปแล้วเนี่ยอย่าสิ้นหวังในความเมตตาของอัลลอฮ์เพราะถามว่ายัง อาลีกองเตียงเนี่ยมีบาปไหมบานไป ท่านพี่น้องมีบาปไหมมีทุกคนนั่นแหละ แต่คนสะอาดคืออะไรล่ะอัตตาอิบุมินัซซัมบีกามันลาซัมบะละ คนที่ทำบาปแล้วสำนึกผิดเนี่ย คนนั้นสะอาด จึงเป็นข้อเตือนเสมอบรรดามุมินทุกคนเนี่ยถ้าทิ้งเรื่องนี้ได้เนี่ยประเสริฐมาก เพราะคนเราเนี่ยเข้าใจอย่างนี้นะ ว่า เราทำบาปขนาดไหนก็ตามที่เป็นบาปที่เราเกี่ยวพันกับอัลลอฮ์เนี่ย ไม่มีโจทย์ ไม่มีโจทย์ แต่ว่าถ้าบาปไปเกี่ยวพันกับมนุษย์น่ะอันนั้นมีโจทย์ เข้าสวรรค์ลำบากนบีบอกอย่างนี้นัฟซุนมุมินมุอัลละกะตุนบิไดนิฮี ชีวิตของมุมินผูกพันอยู่กับหนี้สิน ตรงนี้เนี่ยพวกเราก็ไปพยายามที่จะเลี่ยงกัน ด่าเขาไปตั้งเยอะ โกเขาไปตั้งแยะ พอวันอีดก็มีอะไรเกินเลยขอกันนะไม่พ้นนะพี่น้องอย่าคิดว่าพ้น โกงนาเขาตั้งสิบไร่อย่างเงี้ยแล้วไปยาบะมือเขามีอะไรเกินเลยขอกันนะ ไม่พ้นหรอก ต้องบอกเขาเป็นรายๆไป ว่าฉันเคยด่าเธอนะ ฉันเคยพาภรรยาของเธอไปทำซีนานะ อัลลอฮ์ วันนั้นเราคิดดู ถ้าเราบอกความเป็นจริงเนี่ย อย่าว่าแต่มือเขาจะบะเลย หน้าเขาไม่มองแถมยกสองเท้ามาแทนมืออีกต่างหาก เพราะฉะนั้น เวลาที่เราทำในสิ่งที่เป็นบาปแล้ว ถ้าเป็นบาปที่เกี่ยวพันกับอัลลอฮ์ตาลาแล้วก็ยึดคำนี้ไปใช้เลย คนที่สำนึกผิดแล้วกามันลาซัมบะละ เหมือนคนที่ไม่มีบาปนบีเนี่ยให้กล่าวอัสตัฆฟิรุลลอฮ์บ่อยครั้ง บางรายงานบอกเป็นร้อยครั้งบางรายงานเจ็ดสิบครั้งแล้วแล้วบรรดาอุลามะบอกอย่างนี้นะ คนกล่าวอัสตัฆฟิรุลลอฮ์อัสตัฆฟิรุลลอฮ์กล่าวบ่อยๆเนี่ย อัลลอฮ์ตาลาให้ริสกี ลองไปทำดูเถอะ ฉันฟังคณาจารย์ท่านหนึ่งเขาบรรยายฉันไม่ชอบฟังมากใครบรรยายฉันฟังหมดแหละ นะไม่พอใจก็ปิด ฟังไปก่อน เออพอไปลองใช้ทำดู อัลลอฮ์ให้ริสกีเนี่ย ไม่นึกไม่นึกมาก่อนนะ อัลลอฮ์ให้ริสกี เนี่ยนั่งว่างๆกล่าวอัสตัฆฟิรุลลอฮ์อัสตัฆฟิรุลลอฮ์ อยู่ไม่นานอัลลอฮ์ตาลาให้ริสกีทั้งๆที่ไม่นึกว่าเราไม่ได้เกี่ยวข้องในเรื่องที่งานนี้เลยแต่อัลลอฮ์ตาลาให้ริสกีมาเฉยๆเออนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยอย่างนี้ เอาอายะกุรอานมาบอกกับเราว่า ฟะลายะมะนุมักรัลลอฮ์อิลลัลกอมุลคอซิรูนอยู่ในชีตนะ ไม่มีใครมั่นใจว่าจะปลอดภัยจากอุบายของอัลลอฮ์นอกจากกลุ่มชนที่ขาดทุนเท่านั้น ในโลกดุนยาเนี่ยให้ใครมันเล่ห์เหลี่ยมขนาดไหน ไม่ทันอัลลอฮ์ตะอาลาหรอก อันนี้อายะหนึ่ง สอง อัลลอฮ์ตะอาลาบอกว่าอินนะฮูลายัยอะซุมิรเราฮิลละอิลลัลกอมุลกาฟิรูน แท้จริงไม่มีผู้ใดเบื่อหน่ายต่อความเมตตาของอัลลอฮ์นอกจากหมู่ชนผู้ปฏิเสธ เออายะนี้มันยังไงล่ะ อายะแรกบอกว่า ไม่มีใครมั่นใจว่าจะปลอดภัยจากอุบายของอัลลอฮ์ อายะที่สองบอกว่า แท้จริงไม่มีผู้ใดเบื่อหน่ายต่อความเมตตาของอัลลอฮ์มันค้านกันนี่ ความหมายตัวนี้ก็คือว่า เวลาที่เราได้รับความดีเนี่ย เราอย่าหลงระเริง ตอนนี้เรามาฟังศาสนานะ ฉันมีโอกาสมาสนทนากับท่านพี่น้อง ฉันเป็นคนอาเลมนะ คนอื่นก็บอกว่าไปเทียบกับศาสนาพุทธนะนะ ที่เขาบวชพระแล้วก็บอกว่าเดี๋ยวเวลาตายจะได้จับผ้าเหลืองเข้าสวรรค์พวกเราก็เทียบมั่งเดี๋ยวจับชายสารบัญเข้าสวรรค์ ไม่อยู่หรอก จับสารบัญร่วงลงนรกเลย เพราะงั้นอย่าไปคิดว่าสารบัญเนี่ยมันจะเอาเข้าสวรรค์หรอกดีไม่ดีเนี่ยมันถ้าสารบัญไม่หลุดเนี่ยถ้าหลุดก็แล้วไปหลุดไอ้คนจับก็ลงนรกไปเพราะสะพานสิรอตันจะฮีมสิรอสิรอตันตะกีมันมันพาดอยู่บนปากจะทำนำ ถ้าพาดแน่นอย่างฉันเนี่ยไม่หลุดดีไม่